สวัสดีครับ สวัสดีวันหยุดนะครับเด้อ โอ้โห วันนี้มีแขกมาแอ่วหานะครับเนอะ นี่นะครับ เซียนเวทนะครับผม นี่ครับ ปา FC มาแอ่วตวย จื้ออ้ายหยังวะครับ
ชาญชัยครับผม
อ้ายชาญชัย จื้อเล่นเหรอ
ชื่อชาญครับ
จื้อชาญเนาะ โอ้ ยินดีครับ ยินดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ โดยเฉพาะผู้กองเฮาก็มานะครับ ขาดแต่คนเดียว เอ้ย อุ๋ยนะครับ <laughs> ใส่ยุบเหล้าอยู่ <laughs> ฟื้นเตื้อ มีเมนูเด็ดนะครับ เปิ้นหิ้วมาตวย โอ้ นี่เป็นลิ้นนะครับเนอะ ลิ้นวัวกะ
ครับ
ย่างเนาะ
ย่าง
ก็ได้กินของสุกนะครับเนอะ <laughs> ได้ข่าวว่ากินของดิบกันมาหลายวันแล้ว
ของป่าก็มี
โอ้ นี่
ของป่า
นี่แหละว่าจะลาบไก่ป่านะครับ <laughs> อย่างนี้อุบมุบเนาะ <laughs> เอาเว้นไว้ก่อนของดิบ <laughs> กินของสุกไปก่อนนะครับ เขาจะเก็บบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ จิบกระจากระเจือกันไปเบาๆนะครับเนอะครับ เป็นเวทเข้ามา ส่วนนี้ก็เป็นเสี้ยงจี้นะครับเนาะ หรือบักแก้วนะครับ แก้วงัวกะนี่
งัวครับ
เนาะ นี่ก็ชุดย่างครับ เดินทาง อาจารย์มา เดินทางมากี่วันแล้วครับ
ผมมาตั้งแต่วันศุกร์
วันศุกร์ ครับผม โอ้ นี่นอนมา 2 คืนแล้วเนาะ ไปได้ไปใส่กับฟันกันได้เหรอ
ไม่มีเลย หายากมาก
หมด หมด
หมด
<laughs> FC ที่ออเดอร์หนูไว้ปีนี้คงไม่ได้กินกันแล้วนะครับเนอะ หมด มีหนูนะครับ <laughs> เดี๋ยวโทรถ่ายรูปให้อุ๋ยพอก่อน
เดี๋ยวมา
วิธีการ เอาเฉพาะตังขาวๆน่ะก่อน เออ น่ะ แล้วจ้อนขูดออก ใส่น้ำอุ่นน้ำฮ้อนน้อย
เอาปะ
เดี๋ยวจุ่มอย่างแต๊ๆ เดี๋ยวมันดึงออก เออ น้ำมันพอเดือดเถอะ เออ เออ
ยาฆ่าเชื้อ
<laughs> ใส่
ยาฆ่าเชื้อ
ใส่ยาฆ่าเชื้อให้หน่อยก่อน
มาเชียงรายต้องกินยาฆ่าเชื้อ ไปกินลาบไม่ได้กินไง กินลาบ
เออ
นั่งวินเลาะแถว บขส. เชียงราย
อ๋อ
มาถึงเชียงรายก็ต้องกินลาบ ลาบลู่ลวดเหล้าซ่า แต่ที่ไหนได้ไม่มี
จิ้มบ่ นี่แหละ เออ นี่ผ่าเลยนะครับ เนอะ นี่ ย่าง เดี๋ยวผู้กองเปิ้นหมัก ผู้กองหมักย่างแล้วครับ เออ
ผลไม้รวมไปก่อนเนาะ
แม่น
<laughs>
อย่างเดียวนะรวมจานเดียว
ครับ
กินผลไม้รวมไปก่อน
อย่างเดียวรวมกันในจานเดียว
ม่วง บรรยากาศวันนี้ไว้จับได้จับดีเนาะอากาศเย็นมา2-3 วันละวันนะครับมันบ่ฮ้อน ว้ากันเนาะตั้งแต่ตะวันเนาะ
แม่นแต่ว่า
วันยังมีแดดแต่วันนี้มันมีแดด
ว่ารวมด้วย
ครับ ขึ้นเตาแล้วครับ
มา
เตามันก็พร้อมละ อากาศกำลังเหมาะ
เหมาะครับ
อันนี้กินของซุกไปก่อน
นี่ก็กินมาหลายวันแล้วนะ
<laughs> ไก่บอกเนาะ อ่ะก่อยย่างก่อยกินกันไปอู้กันไปนะครับ ต้อนรับ FC ไอ้ชันนะครับ มาจากกรุงเทพ
อุดร
อุดร
นั่งรถเพื่อจะมากินลาบนะ
<laughs> นั่งรถเพื่อจะมากินลาบเหนือครับ
ลงรถทัวร์ได้ครับ
เออ มาถึงจะให้อุ้ยลาบสักคำหน่อย สุดท้ายก็อย่างอาหารคิดๆกับพวกหมูกรอบ
ผมก็
เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเน้อหกหน่อยนี่เอา ตามบ้านเฮาเนาะดกสบายครับสบายสบายนะครับ
ธรรมชาติครับธรรมชาติ
ไม่ต้องเก่งกินกันเต็มที่
เนาะ
มีเดียมมีเดียม
พวกเขาได้ดี
มีเดียมมีเดียม
ได้ดีมากเลย แบบฉ่ำๆ
แห้งก็แบบอร่อยละ
แม่น
ได้
เสร็จเลยเสร็จเลย
มาเสร็จแล้วก่อน ลองดูก่อน
อ่ะ
สเต็ก
เดี๋ยวสีเขาจิ้มพอก่อนอ่ะ ครับไอ้ชักจิ้มมาละ
อ่า
โอ้น้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่ว
ขอบคุณมากพี่ครับครับ
ซื้อร้านนี้ดีไปอย่างคือมันแถมน้ำพริกน้ำจิ้มแจ่วให้พร้อม เหนียวเนาะ
ก็ดีรสชาติได้ แต่เสียที
ฮะ
ฟันห่าง <laughs> ฟันโยก
ก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
เอาก่อนจุละกำลังช้ำๆเนี่ย
ดีกับฟันโยกกับเขาไปแล้ว
อืม
<laughs> มันหยบนะครับเฮ้ยเวทไปแล้วอย่าว่าหลายเลยค่ะ
อ่ะนะ
สองที่
เราพอ วันนี้
นะ
เพีย เรา
หนักไปกันขึ้น
ได้เหรอ
อ่า
โอเคครับ มันจิ้มไปกับหม้ออ่ะเดี๋ยวแถมมือ
อ่า
ครับสุดยอด
ไปเลย
ได้หันมือละ ครับ
แต่ยาฆ่าเชื้อเข้าไปหน่อยนะ
เนี่ยถ่ายโทษถ่ายโทษออกทีวีไปด้วย ก็น่ากินกันไปนะครับ เรารอแขก VIP ซุปเปอร์ซุปเปอร์ VIP ก่อนนะครับ เดี๋ยวตัวมาละ
เลื้อยเลื้อยมาอย่างงูนะ งูอะไรนะ งูไซ
ใส่
งูไซ
โอ้ย โทรหาเจ้ามาแฮบนะ
นั่นแหละ
ไอ้
90 กิโลอะ มีเวลาว่าง
เออ มาอย่างน้อยหลวงใส่เตียวสั้นกุ้มดุ้มหมดเหรอ
เหมือนเอาใส่รถ ไป
นี่ตี้ไหน อุ้ย เติมร้อยนี่
สวัสดีครับ
เหลือ 50 บาท
อ้าว เหลือไว้หยัง
เหลือไว้ให้นั่นก่อน
ฮู้ละ มันฮู้ละ มันยึดไว้เมียง
แม่ยัง
รถน้อย
นะ
รถน้อย
ไหน
เนี่ย รถจนนะ กลางคืน
คืนนี่อ่ะ ของแต๊ นี่มาใส่เตียวยงเตียวยาวของอุ้ย
โอ้ย ใส่เตียวไอ้ก็ขาสั้นล้ำไปเนาะ
ก็เตียวยาวมีกะ
นี่อยู่บ้านหลังไหวพุ้น
โอ้ย อันนั้นโอ้ย
เนาะ
งูใส่
นะครับ ว่าเมียไล่ออกบ้านแล้วครับเดี๋ยวนี้
เออ ผมบ่อยู่เด้ เขาบ่ได้
แง่ ผมจะได้เขา
อยากให้เจอครับผม
พี่ไปส่งก่อน ไปถามปอหลวงแล้ว
ว่า เอาก่อนนะ เอา
คนไล่ออกมาแล้ว
ไล่ออกจากกองมรดกแล้ว
ขอร้องเด้อ ขาดลูกได้ไอ้
เออ
ไอ้ว่า ผมได้ยินเสียงก็
เสน่ห์แรงจะตาย
ไอ้เห็นว่าแต่เมื่อคืนแล้วเนาะ
แก้ข่าว แก้ข่าวว่ามันเจ้านี่ เออ ว่าไปเลย
ไอ้ก้อนกับอู้ เมื่อกี้เสียงคนนี้ดังกว่าหมู่ นี่ เออ ว่าแล้วว่ามาด้วยกัน ว่ามาเต้ ไอ้ยันก็บอกคนอู้ไปของกำ มึงมาเต้เวทตัวคืนแล้วไอ้นี่ นั่นแหละ อ่ะ
ตึงบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเลย เปิ้นว่ามาว่าเจ้า มาเจ้า มาตอนนี้
เมื่อคืน เมื่อคืน เมื่อคืน
อ่ะ บรรยากาศ
ยาวสูบลูก
โย เออ
อยากสูบยาวะ
โอ้ย ยังเน็ตเอา เอ๊ะ
บอกว่า
ไปปอกกินหยัง
บอกไปเลยว่า ถ้าบอกปอนี่ผมไปเอามาทำไม
แม่น
เออ
เอาอีกกระถืออีก
มันตกเมินแล้วเนาะ อุ้ยนะ พอควันมันกะ
ดีใจจังเลยได้
มันจะไปกรอบอยู่เด้
ยังออกมาอยู่ยัง
ฮะ
ปอกเลย ปอกจ้างเอานี่ บ่จะปอกมันมะนาวนะ
ส้มตำดีกว่า
ปอกมันมะนาวแล้ว
ดีใจมากเลยได้มากิน กินเหล้ากับ
เอาไปวางอย่างนี้ เอาไปพูด เอาไปพูดไหน
อุ๋ยซาร่า
เอาไว้
อุ๋ยกูใส่
น้องชายของโมฮัมเหม็ดซาร่า
ใคร
ดีใจมากเลย ขอจับมือหน่อยครับ ครับ ขอจับมือหน่อย
โอ้ย มูฮัมเหม็ดซาร่า
อันนี้อุ๋ยซาร่า สุดยอดเลย
อุ้ย พาราเซตามอล
อุ้ย
ครับ
อันข้าวตำส้ม
โอ้ย ใส่กะปิอะ แซ่บเลยเออ
ใส่ข้าวคั่วด้วย
แล้วอ้ายเปิ้นบ่กินดิบเลย เปิ้นจะคั่วด้วยนะ
ตำก๋วยเตี๋ยวต้องคั่วเลย
คนเดียว
ไอ้วัดว่าเห็นตำก๋วยเตี๋ยวต้องคั่วเลยนะครับ
คั่วครับ กินดิบ
ก็บ่กินดิบครับ อันนี้เน้นอาหาร
ผมอยากตำ
สุกๆ
เนี่ย มันสุกแล้ว
อันนี้มันไม่สุก อันนี้มันเหลียง
เนี่ย มันก็งอนห้องหยัง มะละกอห้ามบอกนะ มะละกอ
นี่
ก่อนจัดเต็มเลยเนอะครับเนอะ เต็มขามเลยเนาะ
คุยเป็นศิษย์ของเพิ่นซะ
อุ้ยก็ เดี๋ยวนี้อุ้ยมานี่ไผมันตันอู้สักคนอะ อู้หมด นักปราชญ์
ผมก็ไปวัดหลวงปู่ขาว
ต้องมีเห็นน้อยนะครับ
มีผู้ใดจับเกิบเพิ่นแน่
อ๋อ
มีแต่บักอุยก็
ตอนนี้มืออยู่ตังลุ่มอยู่นะครับ สักบึดเนี่ยมืออยู่ตังบนละ
ก่อนที่เพิ่นจะได้ใส่ ผมว่ามีคนจับอยู่
มือกับขานี่นะ บึดน่ะแปะเพี้ยนะ
นี่
เดี๋ยวโดนแน่
แต่ผม
เชียงตุงเลยนะ
ป่าโทเกิดอยู่พี้เนาะ
โดนแล้ว โดนมันขนาดละ ยังอู้บ่ฮู้เรื่องเนี่ยฮะ
โดนตีนเลยเหรอผม
อ๋อ แสดงว่า ใช่ ใช่พี่ แสดงว่าเขาเป็นลูกครึ่งจริงๆ
ลูกครึ่ง
อียิปต์ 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 น้องชายของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ผมชอบมากเลย ขอจับมือกับอุ๋ยซาลาห์หน่อย ครับ
ไอ้บ่าว
นั่น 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 มือเริ่มขึ้นละ เริ่มขึ้นละ
มีซอ
เริ่มขึ้นละ เริ่มขึ้นละ
มีซอเมจิกไหม ผมจะขอลายเซ็นหน่อย
อุ๋ยนี่ขนาด อุ๋ยนี่นะ
อุ๋ยซาลาห์
นั่น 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 เก็บไว้ อุ๋ยนี่มันต้องลามละ
บ่
อย่างนี้เนาะ
ปลาดักตอน สุดยอดเลยเหรอ อุ๋ยจิ้มมันทำก๋วยเตี๋ยวนะ โอ้โห อุ้ย สีส้มอยู่ไหน มันก็มีแต่ส้มน่ะ
ลองชิมมือก่อนดู เอา กินก่อน สุดยอดนะ ลองดู
ไอ้หยอกก่อน
หยอกก่อน
นี่นะ หยอกก่อนอ่ะ อีสานอีหลีน่ะ หยอกก่อน กินก่อน
โดย โดย โดย
เออ
โดย โดย โดย
โดย
โดยภาษาลาวตัวนั้น
เออ นั่นแหละ
เขาข้อกันดีเนาะ เฮาเนาะ บาดนี้เนาะ
แหม ขนาดนักอะ มันเร็วขนาดเลย อุ้ยนี่นะ
บ่ใจ้ ไอ้บ่าว คือไอ้บ่าว
เว้นใช่ไหม ทำก็ได้
โอ้ย
ฝีมือก่อน
อย่าไปเฮ็ดสั้นๆ ออกเลยอะ มา บ่ถึง บ่ถึงข้อ
ครับ
ว่าเถอะ ออกยากวะ
เฮ้ย เต็มเต็ม
มือมันมีแฮงนี่ อุ้ย เออ
โอ้ ขับรถมาหิ้งตายแล้ว
น่าจะมาหยัง
มากะ ลูกปี้ลูกเพ่แล้ว
เนาะ
เมื่อย เมื่อย เมื่อย
โทษนะ เฮียนะ เอานี่นะครับ
ครับ ครับ
บ่แซ่บ
ลำแต๊ๆ ก้า
มันส้ม
กับประกาศส้ม
จื่อมันอย่างอุ้ย
ตำส้มเนี่ย
เออ ตำหวานลูก
ตำส้มอยู่ มันส้มอยู่
หวานก็ใส่หวานสักหน่อย แม่นบ่ เอาอีหลีบ่
ด้วยนะ
น่ะ มันส้ม
โอ้ ตำ
เอา ตำยัง
ตำยัง ตำยัง
เออ ตำหวานก็ตำส้ม
ตำบักหุ่ง จบ ผมบอกว่ากำไหนกำนั้นเนาะ
เออ ตอนนี้นักปราชญ์มาแล้วนะครับ ฮู้ทุกเรื่อง เถียงกันเรื่องปั๊มน้ำ ไอ้เดช ไอ้เดชแต่แรกมาแปลงขึ้นเตื้อ นี่ก็ต้องกุ๊กกอนี่ครับ เนอะ เปิ้นระดับเซียนละ ซ่อมปั๊มน้ำของอ้ายเปิ้นไงครับ ประปาบ่ค่อยดีเนาะ ที่บ้าน
ครับผม
เจ้าบาดาล
เนาะ
นะ
มาปรึกษาถึงเชียงฮายเลยนะ
เดินทางจากอุดร
อุดรเลย ปรึกษาให้
เอาจากอุดรเนาะ โอ้ เออ น้องไอ้อุ๋ยนะครับ เอาไอ้อุ๋ยไปตวยน่ะ เวลาปิ๊กบ้านน่ะ
แสดงว่าต้องเติม
เอาไอ้อุ๋ยไปซ่อม นักปราชญ์ฮู้หมดอะ มันอู้อย่างที่ซอดตลอด
ครับผม
บ้านจีก่อน
อุ๋ย
ละบาทนะฮะ
ย่ำปลาเมียมาตวยวันนี้
โอ้ย เมียก็อยู่บ้าน เขาไปเยียะก๋านอยู่
ผัวกินเหล้าอย่างเดียว
ผัวกินเหล้าอย่างเดียว เออ เนี่ย เจริญ ขี้เหล้าเมายาของบ่าวอุ๋ยแต๊
เจริญ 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 เจริญ
มิน่า มิน่าพระท่านถึงได้นี่ให้เนาะ พอเวลาใส่บาตรหรือถวายทานไปนะ เจริญพร
มันมีอย่างดีฮะ อุ๋ยนี่เมียฮักขนาดนี้
มันมีอย่างเดียวได้ครับ
ของดี ของดีอยู่ตี้คนเหงาอีกฮะ
ไอ้ยัง มาซูมใกล้ สักยันต์ผมก่อน
ไอ้ยัง
สักยันต์ทำไมเหรอ
เออ
โตครับว่ะ ไปสักโตโต
เนี่ย เอาเขานะ สักยันต์
เออ เนี่ยมันสักยันต์เนี่ย
อ๋อ โทษ เสียธรรมดาเด้อ
สาวรักสาวหลง
นั่นก้า ลูกเครื่องหยอกคือกะ ตาม
เออ วันนี้
แม่เก็บสายออกมา
ไอ้ชาญปุ่นลูกไก่มานะครับ ลูกจากอุบลมา มาสนุกสนานนะ ไอ้ชาญเนาะ
อุดร อุดร
เออ ฮะ
อุดร
อุดร อ๋อ อุดร
บ้านจีนบ่ ไอ้บ่าวผม
นี่ เอียกะ เดี๋ยวนี้มีอยู่อันนั้นจะหนาของเขาน่ะ บึดปะน่ะ ขึ้นไหลขึ้นปะน่ะ เออ ป๊าบ อุ้ย มือเร็วหน่อยนะ
โชคดีมากเลยที่ได้มาเจออุ๋ยซาร่า
ว่าอุ๋ยซาร่าจะได้
ซาร่า
อุ๋ยซาร่าชื่อสมอน
ก็เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้ก่ำลัง 4 โมงป๋าย ตี๋นอ่อนมืออ่อนกระดาษ ไปครับ ไปครับ ยังบ่ได้ปิดคลิปเตื้อ จุกัน อุ้ย จุ ฟังเพลงกั๋นไปหรือยัง ยัง ใจ๋เย็น
ยัง ยังเดี๋ยวไปเชียงแสนแล้ว
ยัง ยัง เออ ไปเชียงแสนยังไง
ไปเชียงแสนก่อน
ไปหยัง
ไปตวยอ้ายนี่ก่อน
ไปคนเดียวเต๊อะ
ไปคนเดียวแล้วขำไป
ต่อยก่อนเนาะ
หนาว
เออ
ได้มาสัมผัสจริงๆ แล้วชีวิตคนบ้านนอก
เออ ครั้งแรก
คนขี้เหล้า
ทีมงานเมียนาย
นายเมีย
เลยเลยเลย เมียนายแม่ทำอุ๋ยนี่ เอาเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆ นะครับ เออ นะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ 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 ยินดีครับ ยินดีนะครับ
เห็นผมอยู่จั่งซี้ ผมก็เป็นคนขี้ผีบ้าเด้ผม
แม่นอะ
หายาก
นี่ เขานั่งกินเหล้ากัน นี่ FC โทรมานะครับเด้อนี่ครับ
ครับ ประจวบ ประจวบ
อ๋อ FC จากประจวบนะครับ
ลาดลี ลาดลี
เราราชบุรี
จะมาวันไหนบอกด้วย
อุดร อุดร อุดร
มาวันไหน มาวันไหนก่อน บอก ถามมาวันไหน
อุดร
เออ อุดรตัว โอ้ ไปแม่
ก่อนถามมาวันไหน ปีไหน
ไม่ เขาพูดครับ
มาปีไหนนะป๋า 72
กาดได้ กาดได้ลำไม่ไร
72 ยังไม่เอาจะไง เริ่มปะกันนะครับป๋า
ครับ นี่ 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 อุดรเขายังมาแล้ว
อุดรมาแล้วครับ อุดรมาแล้ว ราชบุรียังไม่มา
มานอนบ้าน 3 คืนแล้วเนี่ย วันนี้พามาดอยหลวงเนี่ย
ยาฆ่าเชื้อครับ ยาฆ่าเชื้อครับป๋า
ยาฆ่าเชื้อ เออ อุ้ย
ของแท้เลย อุ้ย ยาฆ่าเชื้อ
ครับ เปิ้นอู้กันอยู่ นี่ มันถึงขนาด
เอ้ย ผมเป็นคนจะได้ ผมเป็นคนจะอั้นอยู่แล้ว
อากาศดีมากเลย
คุยกับแก
ชอบบรรยากาศ
อากาศดีมากเลยป๋า อากาศดีมาก
แน่นะครับ FC โทรมา ต้องขอบคุณทุกๆ ท่านนะครับ บุญพาวาสนาส่งเนาะ
7 ปี
ของอย่างนี้นะครับ
แล้วที่ตั้งใจ แล้วก็ได้มาจริงๆ ด้วย
อย่างนั้นไอ้ชาญเปิ้นก็ 7 ปีแล้วตั้งใจจะมา
ป๋า ป๋าดู
ปีนี้ได้มาจนได้
ดูหน้า FC อ่ะ 40 กว่า ผม 50 กว่า ดูหน้าใสกันไม่รู้
เพราะโดนยาฆ่าเชื้อไงป๋า
โอ้โห ตายแล้ว เรียกพี่ผมตกใจเลยอะ
โอ้ย
ครับ
เอา อุ้ย เอา อุ้ย อุ้ย ดังๆ
ครับผม เนี่ย ลูกปี้อยู่นี่อยู่
เออ พูดแบบอู้ พูดเนี่ย
อู้กะ
เออ อู้ไป
อู้กะ ตัวยังบ่อู้
เรียกว่าพระเอกประจำ
อู้ อู้ อู้นี่คือไม่ใช่ว่าเกี่ยงงานนะครับ อู้คือพูดคุยนะครับ
ครับ ผมก็อู้เอาหมวดไปอันนะครับ
เดี๋ยวผมอู้สักแป๊บแล้วผมจะมีรอกอแล้วครับ
แล้วลูกคุยเข้ามาหาผมแล้วกลัวอยู่
พระเอกประจำช่องนั่นนี่
เนี่ยก็ถ้าบ่มีบ่คุยก็
เดี๋ยว 72 เจอกัน
ครับ อยู่ไหนเลย อยู่ไหนเลย
แน่น อัน อู้ยังเปลี่ยน อยู่ไหนครับ อีกอะ เปิ้นพันโทน อุ้ย
โอ้ เนี่ย ณ ปัจจุบัน เปิ้นอยู่ ณ ปัจจุบันผมอยู่ตรงนี้อะ เดี๋ยวไปเชียงแสนกี่กิโลนี่
อู้ ฮะ
ไปเชียงแสนกี่กิโลนี่
20 กว่าโล
เนี่ย 20 โล 20 กว่าโลอะ
นิดเดียว นิดเดียว
ถึงละเนี่ย ถึงละ
ยินดีต้อนรับเสี่ยเดียวครับ โอ้ น้องบี ปะโต น้องบีเนาะ จ๋ำจื้อบ่ผิดเนาะ
อันนั้นว่าน้องยุ้ยว่ะ
เดี๋ยวมันจะมีรอกองอะครับ โอ้ นี่ครับ
ไม่ได้ ต้องโอนเข้าก่อน
ครับผม ครับ ครับ โอ้ สุดยอดเลย มา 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 แล้วก่อน แล้วก่อน
ผมใช้ไว้นี่ เอาบิลมาตัดก่อน เออ แน่
แล้วเดี๋ยวเอาไปขุดขี้เบ้าเหรอ
เย็น เดี๋ยวคุณจะ
ก่อน
โอเค วันไหนนั่นนะ
มีนา มีนา ขุดขี้เบ้า
มาแล้ว
มันจะเปิดประมูลอยู่
ประมูลหยัง
ขี้เบ้า อุ้ย
เปิดประมูลขุดขี้เบ้า
ไม่นั่งปุ้น
เดี๋ยวมันจะเจ้า โอ้ ตาย ตาย ตาย
เดี๋ยว เดี๋ยว ตายแล้ว ซอง เปิดซองสักวันอยู่
เอ้ย โอ้ มันจะเปิดซองขุดขี้เบ้านะครับเด้อ ปีนี้น่าจะนักเนาะ
เปิดประมูลขุดขี้เบ้า
เอาสักสามหลุมวะปีนี้
เอาหัวไม้
โอ้ วันนี้เสียเดียวเอาเกาเหลามาฝากเนอะ จริงเออย่างจิ้น ย่างจิ้นว่าจะนักอะ ก่ายลำเดี๋ยวนี้ เออ มีก็อยู่ อันใดก็ได้เนาะ
อันนี้ก็ไทยนะ ปกติครับ
จิ้นกับไก่กันนะ
เออ นะครับ เมื่อเราได้ปะกันนะครับ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวเราจะไปลุยสวนนะครับเนอะ
แข็งก็นึกว่ากับที่เข้าอะ
แข็ง โอ้ มีหม้อ นี่เกาเหลา
หนาวเหรอ
เดี๋ยวมีนะ
มันจะหนาวอยู่บ่
เดี๋ยวประกาศให้ยื่นซอง
อ๋อ มีนายื่นซอง ขุดขี้เบ้าเด้อครับเด้อ
บอกแล้วเนี่ย ย้อนเขาไปถ่ายคลิปเนี่ยนะ ดังแล้วมันไปรู้ไปขุดประมูลด้วย เดี๋ยวนี้รู้ ไอ้ซองนี่เนี่ย
เห็นบ่ไอ้
เอา
จัก
เอาม่วน
เข้าเดี๋ยว
เอาม่วน
เป็น
ถ้าจะมีหนักมีในกูนะ
ไอ้บ่ฮู้จัก
ฮะ ถ้าหัวประมูลว่าครับเด้อ ขุดขี้เบ้านะ
สามหลุมร้อยนะ
บ่ฮู้จักเบิด
เออ
สามหลุมร้อยอะ
คุ้มว่ะ มันขายแกน 5 บาท สามหลุมร้อย
เดี๋ยวมีแกน 7 บาทกันเดี๋ยว
เออ 7 บาท
แกนเลย
เออ ครับ
ตายเว้ย เติมกัน ไปหัวจะบอกมีหลอด เดี๋ยวขี้เบ้าหลอด
เออ ฟังเสียงผม
ตอนนี้จะไลฟ์สด <laughs> ไม่ใช่ไลฟ์สด คือกีตาร์สด
ลัง ลัง ลัง
ลัง
พอ เอาเพลงนี่ละ
เอาเพลง อ่ะ เอาเพลง เวท อ่ะ
แม้ไม่ใช่คนไม่สำคัญนี่ละ
จัดหน่อย เออ จัดหน่อย
เออ
อ่ะ ได้ยัง ได้ยัง
ลังนะ
ยังครับ
กีตาร์ กีตาร์
คุยกันแป๊บนึง
กำลัง
เอากระโปรงไป
อ่ะ
กระโปรงก็
โอ้ กว่าจะเล่นกีตาร์ได้
แม่
อิ่มหมดละกะ เดี๋ยวเนาะ
ผมคิดว่าพี่จะได้นะ
ไอ้ยัน ไอ้ยัน ไอ้ยัน
ว่า
บ่ได้ร้องซ้ำ
เออ บ่ได้ร้องแต๊เฮ้ย
ไอ้บ่พอนี่ ไอ้บ่พอ
ใจเย็น เดี๋ยวไว้วันที่ 7 นะ ไอ้เวท วันที่ 7 เนี่ยไปบ้านพี่หวันเนาะ
ครับผม
ยกเครื่องเสียงเฮาไปเลยเนี่ย
ไปลำปางวะนะ
โอ้
ไม่ใช่
ไป
ไป
เริ่ม
เออ
ไปเวียงพุ้น
เอาม่วนๆ นะครับเนอะ ครับ นี่เขาก็ว่าจะบ่ปิดแล้วนะ
เนี่ยนะ
แต่ทุกคนสุดยอดเนาะ
เออ สุดยอดละ
โอเค นี่มุมมืดของบรรยากาศ
มุมมืดของความ
โอเค โอเค โอเค
มุมมืดของความเป็นจริง
ขอบคุณเซียนเวทนะครับ
ครับผม
ขอบคุณพี่ชาญ อุตส่าห์เดินทางไกลมาจาก 300 กิโล 400 กิโล 500 กิโล 900 กิโลเนาะ ขอบคุณที่ก่อนเนาะ
ครับ
โอเคนะครับ
โอ้ย อุ้ย
อันนี้เอาบรรยากาศ
10 กิโล
โอ้ย อุ้ย
เออ
10 กิโล
มาปรึกษาแผนเรื่องปั๊มน้ำได้
โอเค โอเคครับ ขอบคุณแฟนคลับนะครับ เนอะ ทุกๆ คนนะครับ จะได้ก็
ปรึกษาเรื่องปั๊มน้ำ
เออ เนี่ย
ปรึกษา โอเค เรื่องปั๊มน้ำ
แต่เรื่อง
เออ
มาจากไกลอะ
โอเค โอเค
เรื่องปั๊มคน
ขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ
ปั๊มบ่จ้าง
เออ นะครับ เออ จะได้ก็ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอย่างแนะนำมาคอยติดตามนะครับเนอะ
ครับ
ครับ โอ้ นี่คนหล่อละ โอเค
ปากย่อยเงียบละ
<laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าครับ พบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ครับ